Dark Fox นี่หมายก็อยู่กันที่เกม Minecraft นะเวอร์ชัน 1.7.10 นะใน mod Crazy Craft นะมาก็มาเล่นกันต่อเลยแล้วกันใน part ที่ 2 นะฮะก็แบบอยากจะเล่นเลยมาอัดต่อแล้วกันนะฮะเปิดกล่องมาก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างฮะเปิดกล่องมาแป๊บแป๊บนึงนะทำไมเปิดกล่องไม่ได้โอเคฮะ มีของประมาณนี้นะ เอาหีบเก็บก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ผมจะเปิดเสียงเพลงให้ดังๆแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> เสียงรบกวนเยอะนะตอนนี้เพราะว่าฝนจะตกแล้วก็ฟ้าก็ร้องด้วยตอนนี้ <laughs> นะฮะฮึบ ไปฮะ เราแล้ว girlfriend เราอะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ girlfriend หายอ๋ออยู่นี่นี่หว่านึกว่าหายแล้ว ผมต้องหาเป็นดอกไม้สีเหลืองนะ เพื่อทำการเปลี่ยน skin นะ ขอเปลี่ยน skin ก่อนแล้วกัน ฮึบ ต้องกดตรงนี้เป็นหนึ่งจะวางทำไมเนี่ย กดตัว E ดินะฮะแล้วก็เลื่อนไปแล้วก็เอาดอกไม้มาแล้วกัน ดอกไม้มา ชึบ โอเคฮะอยู่ไหนเอ่ย แล้ว girlfriend นะ อ๋ออยู่นี่ฮะเจอแล้ว ให้ไปฮะ แป๊บนึงนะให้ไปให้ไปให้ไป ชึบ เปลี่ยนเป็นตัวนี้เหรอ โอเคฮะ แป๊บนึงนะเปลี่ยนใหม่แล้วกัน ผมไม่ค่อยชอบเลยฮะ โอเคแป๊บนึงนะ ตีไป เอาไปนึงไปตี <laughs> ดอกไม้สีแดงทำไมเนี่ย ต้องเอาสีเหลืองนะฮะ เอาสีแดงทิ้งก่อนแล้วกันนะฮะ เอาสีแดงทิ้งไป เอาสีเหลืองมาแล้วกัน โอเคฮะ เปลี่ยนเลย เป็นอีกเป็นอีก ต้องหาใหม่อีกฮะ ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ ต้องเป็น skin สีม่วงๆฮะผมชอบมากเลยเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ดอกไม้มีแค่นี้เองเหรอ มีโคตรน้อยเลยโอเคฮะ ต้องหาอีกอะโหเสียงนก เสียงนกโคตรดัง นะฮะสับไป โจมตีโคตรไกล ฮึบ ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะตีไปก่อนแล้วกันนะ ผมว่าม็อบเซด้ามันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชึบชึบ โอเคฮะ ตรงนี้ ไม่มีดอกไม้สีเหลืองเลยมันมีแต่สีแดงเต็มเลย นะฮะ ถ้าเกิดเจอจะหาแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือยังหาไม่เจอฮะ ผมต้องไปหาอาหารแล้วแหละตอนนี้ อาหารก็จะหมดอยู่แล้วนะฮะ อาหารอยู่ไหนเอ่ยนะฮะ ชึบชึบชึบ ผมจำได้ว่าอยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะอาหาร น่าจะใช่นะตรงนี้ มีไหม เฮ้ยมันไม่มีว่ะ ด้านบนเหรอ ฮึบฮึบฮึบนี่ไงเจอแล้ว เป็นข้าวโพดนะฮะตีมาเก็บเก็บเก็บแล้วก็กินนะ งับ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  อิ่มอร่อยเลยนะฮะ โอเค ก็เกิดได้ยินเสียงฟ้าร้องขอโทษกันด้วยกันเพราะว่า <laughs> ฝนจะตกแล้วตอนนี้ฮะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเกมไหมครับ เอาเสียงรบกวนไปเต็มที่เลยแล้วกันนะ ผมไม่แคร์อยู่แล้วนะเสียงพวกฟ้าร้องอะไรแบบนี้นะแต่เกิดเป็นเสียงคนนี่ผมจะแคร์มากเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงของธรรมชาติเนี่ยผมจะไม่แคร์นะ ฮึบ เก็บมา ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน NPC เลยนะฮะ มีของให้เรา loot หรือเปล่าเนี่ยฮะ หมู่บ้านนี้ นะฮะ เปิดไป เปิดที่ชึบ ผมเป็นบ้านโล่งตรงนี้ก็สามารถทำเป็นบ้านเราได้นะ แต่ว่าผมจะเอาบ้านเป็นบ้านต้นไม้แล้วกันนะฮะ สวัสดีวัว ตรงนี้มันน่าจะมีของดีนะฮะ มีป่ะเฮ้ย มีแอปเปิลว่ะ เก็บมาก่อนแล้วกันแอปเปิลเราต้องการนะฮะ ไปทำแอปเปิลทอง ประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็กลับมา ชึบ สวัสดีฮะ NPC ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย นะฮะ โอเค ประมาณนี้ <laughs> ชึบ มีม้าด้วยว่ะนะฮะ ม้านี่จะขึ้นแบบไหนวะเนี่ย ขึ้นแบบนี้ป่ะ กด อ๋อ มันกดตรงนี้นี่ว่ะ นะฮะ มันต้องกดแบบนี้ ถึงจะขึ้นไป เนี่ย <laughs> เอาเฮ้ย อะไรมันระเบิดวะ โอ้โห ไอ้ <laughs> Prince กับ Princess นะ ไปตีผีเสื้อหรือว่านกวะ มันน่าจะตีนกนะฮะ นี่คือดาบ guardian ปล่อยว่ายังโหดนะฮะ ดาบ guardian โอ้โห กระเด็นไปนู่นเลย damage โหดมากนะฮะ เฮ้ย มี baby dragon ด้วยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นนกปะ นะฮะ เสียงฟ้านี่เป็นเสียงของไอเนี่ย ไอพวก Prince กับ Princess นะฮะ แล้วก็ ต่อมาสีเหลืองฮะ ตีมา แล้ว <laughs> ไม่ ไอเมื่อกี้นี้คืออะไร เป็นบินเฉี่ยวผ่านหน้านะเมื่อกี้นี้ <laughs> บินเฉี่ยวไปเลยอะ ก็ตีตรงนี้ ชึบ แป๊บนึงนะ ต้องเปลี่ยนละ เอานี่ไปเข้าไปในนี้เลย ฮึบ แล้วก็เอาดอกไม้สีเหลืองมา นะฮะ เอามาสิ เลื่อนยากมาก เปลี่ยน skin นะ skin นี้ ผมว่าผมเปลี่ยนอีกดีกว่า ชึบ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ skin เนี้ย โอเค ผมเอาแล้วกัน ฮึบ เฮ้ย ผึ้งนี่มา เฮ้ย สวัสดีฮะ ตีไปเลย ตาย เรียบร้อย แค่ทีเดียวฮะ one shot one kill เลย เก็บมา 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 <laughs> เก็บมา โอเคฮะ แล้วก็เอานี่มา เป็นข้าวโพดนะฮะ ชึบ โห แบบ girlfriend เต็มเลยตรงนี้นะฮะ ผมเอาแค่หนึ่งคนก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเรามี Prince กับ Princess คุ้มกันอยู่นะฮะ <laughs> ตรงนี้เป็นพวกแครอทหรือเปล่านะ ขอแล้วกัน ขอแล้วกัน แครอท ชึบ เก็บมา นะฮะ ชึบ ตรงนี้ล่ะ ของว่าง <laughs> ที่ว่างนะ ผมอยากหา mantis จังเลยวะ อยากจะบวกกับ mantis นะฮะ มีตัวอะไรให้เราได้บวกบ้างเนี่ยฮะ ตามแถวนี้ ไม่น่าจะมีหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตัวที่จะบวกเนี่ย ชึบ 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 เสียงตัวมันว้าว ว้าววะนะฮะ ฮึบ สวัสดีวัว ยิงฮะ ยิงไป ยิงไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยิงโคตรรัว ได้เนื้อย่างมา แล้วก็ ผมกลับไปดีกว่าเดี๋ยวหลงทางนะฮะ นี่มันวัวแอปเปิลนี่หว่านะฮะวัวแอปเปิล ขอยิงแล้วกันวัวแอปเปิลเนี่ยตายนะฮะ เก็บมาเก็บมา อยาก fight กับไอ้ Sea Viper อย่างเลย <laughs> แต่หาไม่เจอนะ โอเคไป เดี๋ยวนอกรอบคอย spawn มาดีกว่านะฮะเพราะว่ามันไม่เกิดตรงเนี้ย นี่มันกบนี่หว่า สวัสดีกบฮะ เราจะไม่ฆ่าอะไรกันกบ ชึบ ตรงนี้ มีหรือเปล่า Sea Viper นะฮะ ไม่น่าจะมีหรือเปล่าเนี่ยมีนั่นแต่เป็ดด้วย สวัสดีเป็ด โอ้ยิงไม่โดนเป็ดเลย เป็ดมันโคตรอึดเลยฮะ ยิงไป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 โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ ตรงนั้นคือ lizard ปะนะฮะยิงเช็คก่อน ยิงเช็คก่อน <laughs> นะฮะฮึบ ผมไปละ บ๊ายบายอ้าวล่วงเฉยเลย เอ้า ล่วงอีกฮะไม่ แป๊บนึงนะ ขุดไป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  โอเคฮะโดดขึ้นไป ฮึบ มา เฮ้ยอุ้ย ไข่มึงระเบิด ไข่มึงระเบิด ไอ้พิงค์หรือเปล่าเนี่ยฮะ สวัสดีพิงค์ผมว่าพิงค์อ่ะ หรือว่าพิงค์เซตว่าโอ้พิงค์เซตแม่งดูเลือดดิฮิวก่อนโอเคฮะเต็ม ไป ผมกลับไปดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดกด F5 ก็คือนี่ดาบโคตรใหญ่เลย F5 นะ ดาบมันใหญ่มาก โคตรจะใหญ่อ่ะโอเคแล้วก็กดกลับมาตรงนี้นะเห็นหน้า โอเคกดกลับอีกเฮ้ยแป๊บนึง กดผิดกดผิดกดผิดชึบ เฮ้ยกดทีทำไมกด F5 ดิ นะฮะไป สวัสดีวัวตายไปฮะ ชึบ ผมจะลองสำรวจดูตามแถวบ้านก่อนแล้วกันนะไอ้นี่มันน้ำแข็งจาก ไอ้พิงเซตอย่างแน่นอนเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราให้น้ำแข็งให้พิงเซตกินคือมันจะแบบไม่พ่นไฟนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราให้ บล็อก diamond หรือเปล่าให้กับพิงมันจะแบบตัวใหญ่ขึ้นนะเท่าที่จำได้นะ เพราะว่าดูพี่คัชชามานะ <laughs> มันน่าจะใช่มั้งนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูพี่เขานานละ โอ้ยเกือบตีโดนนี่โถ่เว้ยมาขวางอีก นะฮะ ฮึบ ตรงนี้แหละ เป็นวัวแล้วก็มีดอกไม้ด้วยโอเคฮะ โหแม่งผมเริ่มจะหลงแล้วแหละนะฮะ ชึบชึบ ตรงนี้ เป็นน้ำทะเลเหรอ นะฮะเฮ้ยจะยินเสียงตัวอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือน skeleton ใช่ไหม หืแป๊บนึงนะ มันอยู่ไหนอะ เสียงเหมือน skeleton ว่ะ เนี่ยอยู่ตรงด้านล่างเหรอ ใช่ปะใช่ปะ เนี่ย เสียง skeleton เนี่ยดังมากเลย มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ ชึบ ไปฮึบ ตรงนี้ล่ะ มีหรือเปล่า เนี่ยได้ยินเสียงแบบชัดๆเลยอะนะฮะ มันมืดอะ มีที่ spawn ด้วยป่ะตรงนี้ เอ้ยมันเป็นอันนี้ดีกว่าถ่านหินดีกว่านึกว่าที่ spawn ไอ้ซอมบี้เหรอ เอ้ย ซอมบี้เด็กเอาตายไปแล้ว นะฮะ โอ้มืดโคตรมืดโคตรมืดเลยเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นนะมันมืดมาก ไปละ ผมยังไม่มีไอ้นี่ไงไม่มี torch นะฮะยังไม่ได้ทำ torch ฮึบ มีเสียงหมาป่าด้วยเหรอร้องบรู นะฮะ ฮึบชึบชึบ สวัสดีฮะบัว ตีไป ตีแบบ damage ไกลมาก โอเคฮะ ทางนี้ล่ะทางด้านบนล่ะจะมีตัวอะไรหรือเปล่านะฮะ เสียงซอมบี้ป่ะ ด้านล่างเหรอซอมบี้ ชึบ โอเคฮะ รอให้มันมืดดีกว่ามันจะได้มีพวก monster เกิดนะ สวัสดีแกะ ต้องฆ่าเอาขนมันนะ ฮึบ ทางนี้ล่ะ มีผีเสื้อฮะ มีแค่นี้เองเหรออ้าวตายไปแล้ว โดนไอ้สองตัวนี้จัดการนะแม่งโคตรโหดเลย นะฮะ ชึบ โอ้ตรงนี้เป็นทางแล้วนะเป็นทางไปหมู่บ้านนะ หมู่บ้าน villager โอ้มีไฟด้วยหมู่บ้าน villager นะ โอ้ตรงนี้มดเต็มเลย ฮึบอ๋อมันเป็นรังมดอยู่ตรงนี้นี่หว่าถึงว่าทำไมมดเยอะจัง ชึบเฮ้ยนั่นมัน อ้าว mantis mantis หวัดดีฮะ มันหายไปละนี่ไงเจอละหวัดดีฮะ mantis อุ้ยน่าจะ spin ยิงไม่โดน เฮ้ยมันตี creeper ด้วย เฮ้ยนายทำลาย creeper อย่า ตีเลยตีเลยตีเลยตีมาเลย ตีมัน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 โอเคเรียบร้อยฮะ หน้าจอชอบ spin จังเลย เก็บของมาเก็บของโอ้ของเยอะของเยอะ ของเยอะจริงของเยอะจริงนะฮะ เจ๋งไปเลย ฮึบ โอเคฮะ แป๊บนึงนะ มีเป็นอันนี้ด้วยป่ะ ต้องอันนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เอานี่มากรงเล็บให้กับไอ้นี่ ให้กับ girlfriend เรา girlfriend เราล่ะนี่ไง เอาเราให้ฮะให้ไปเลย โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คือจะมาแบบสั้นๆนะเพราะว่าฝนก็จะตกอยู่แล้ว <laughs> อยากเล่นเลยมาอัดนะเนี่ยนะฮะ ฮึบ เผื่อไว้เผื่อแบบวันพรุ่งนี้คือจะไม่ว่างนะ โอเค อย่างนั้นก็ได้มีคลิปให้ดูนะแต่แป๊บนึงนะกลัวจะตีโดนจังเลยเนี่ย โอเคนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าอัดกี่นาทีละ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไลค์กันผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ารายการผมก็บ๊ายบาย